สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคนลำมาศครับกหาหน้าให้ตาไปโดนนะครับ เมื่อนี้นะครับกับผ้า พี่พระรองนะครับ มาเมือง พานอ้อมครับนี่กำลังเตรียมคอนนะครับ เมื่อนี้พานอ้อมสิพาเฮ็ดหยังครับเมื่อนี้
ตีผึ้งครับตีผึ้ง
ตีผึ้งนะครับ ตีผึ้งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับว่าผึ้ง อันนี้ขนาดไหนนะครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับ ชึบนี่ต้นไม้ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับมองรังผึ้งนะครับ เป็นผึ้งหลวงนะครับ ใหญ่ครับห้างปากกาใหญ่เลย นะครับ เดี๋ยว พันอ้อมจะขึ้นไปครับเดี๋ยวสุดท้ายทำให้มึงอีกนะครับ เดี๋ยวรอให้พันอ้อมขึ้นเสียก่อนแล้วสุดท้ายให้นะครับโอเคครับ กำลังเตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมตัว นี่ครับ กำลังเอา เสือกนะครับมัดก้อนหิน แล้วก็ขว้างขึ้นไป อันนี้เป็นการพรางตัวอย่างดีนะครับเลี้ยวก็ไม่เห็น <laughs> เลี้ยวไปเห็นคนมา <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวสุดท้ายทีหนึ่งตอนจุดไฟนะครับ
มาเก็บไปรถก่อนเด้อ ก่อนลง
ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้กลับจะถึงเทิงเลยครับ
จวดพี่น้องจวด
นี่ขยายกล้องพวกใครนะครับ ชึบชึบนี่นะครับตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เป็นรังเป็นห้างมิมนะครับห้างเผือกใหญ่นะครับ อันนี้คนเท่าไหร่คนกลับไปฮอดไปแล้วนะครับไก่ฮอดแล้ว ครับกำลังจุดขับเครื่องนะครับ เพราะว่าวิธีการนะครับก็คือการจุดนะครับเอาควันนะครับไปอุด นะครับเพื่อให้แม่มันไหนอยู่ซื่อๆนิ่งๆนะครับ บนขอให้นะครับมันไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวถ่ายจังไหนเดี๋ยวสิถ่ายตอนเอาลงมาอีกทีนึงนะครับ นี่ครับกำลังอุดนะครับอุดเห็นพอแวบๆแวบๆนะครับอาจจะไม่ชัดนะครับครับ พอดีตอนนี้เป็นตอนแรกน้ำนะครับเป็นเวลาประมาณ5 โมงแรงนะครับ เดี๋ยวเอาเสร็จแล้วเดี๋ยวสิ ถ่ายต่ออีกนะครับ ไปแล้วครับถึงไปไกลๆแล้วนะครับ นู่นครับโอ้ยว่าจะได้ไม่ชัดนะครับบ่ได้เอากล้องส่องไกลมา ครับนี่เดี๋ยวมาแล้วนะครับ ห้างนะครับเต็มกระคูนะครับคูถังสีนะครับ ถังสี ตอนนี้พานออมเขากำลัง เอาหัวน้ำฮะ กำลังเอาหัวน้ำอยู่นะครับตอนนี้ พูดครับถึงทั้งพุ่นละ นะครับ อันนี้ก็ ถ้าผมมีความฝีมือจริงๆก็เอายากก็นะครับอันนี้ถ้าผมเป็นคนมีฝีมือนี่ก็เอาไปได้นะครับ มานะครับ ครับนี่เสร็จแล้วนะครับกำลังลงมานะครับ ตอนนี้
นะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับลงแล้วลงแล้วพี่น้อง
มา
นักครับนัก
นี่ครับกำลังย้อนน้ำหวานมานะครับ
กดแชร์กดไลค์ผมนะครับ มาครับพี่น้องมา นี่เด้อ มาเชียร์สามคนพลังมึงเด้อ
ชึบโอเคปล่อยเลยโอ้นี่ครับธรรมดานะครับ
นะครับนะ
นี่ครับธรรมดา
ไปเชือกนะครับผม
นี่ครับ นี่มาแล้วครับลงมาแล้วนี่ครับชมหน้า
เฮ้ยครับคนรอ ครับ
นี่ครับ ยัง
เอาจะมาเชือกครับ
นี่นะครับ ผลงานนะครับ
ครึ่งถังครับครึ่งถัง
ถึงถังสีนะครับนี่เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับว่านะครับนี่คือวิธีการนะครับวิธีการ
เอาไป บีบครับบีบ
บีบ
บีบบีบ
นะครับ อันนี้เพื่อกรองนะครับกรองเอาเฉพาะน้ำ โอ้น้ำหวานนะครับเสียงหยดนะครับเสียงหยดติ้ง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 เลยเห็นไหมนี่โอ้
ไหนนะครับ
โอ้ เต็มเต็มครับเต็มเต็ม นี่ของแท้เลยนะครับ บีบไปเห็นจะๆเลยครับ จะจะ <laughs> นี่ครับ สรุปงานนะครับสรุปงานได้6 ขวดเต็มๆครับ6 ขวดพอดี เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าครับ